สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้เราจะทำหมูสามชั้นอบวุ้นเส้นกันค่ะ เมนูนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แพ้กุ้งนะคะ และเอาใจคนที่ชอบหมูสามชั้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ และสำหรับสูตรจะวางไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปตรงคำอธิบายค่ะ เริ่มจากการเตรียมวุ้นเส้นกันก่อนเลยนะคะ ใช้วุ้นเส้นสองห่อค่ะ ห่อละสี่สิบกรัมนะคะ นำวุ้นเส้นไปแช่น้ำให้นิ่มค่ะ และเห็ดหอมค่ะ ใช้ ห้าถึงหก ดอกนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ ต่อไปไปโขลกกระเทียมกับรากผักชีเตรียมไว้นะคะ ใช้พริกไทยหนึ่งช้อน รากผักชีหนึ่งช้อนค่ะ สำหรับพริกไทยจะใช้เป็นดำหรือขาวก็ได้นะคะ ถ้าได้พริกไทยดำก็ดีค่ะ พริกไทยดำจะมีความหอมกว่าพริกไทยขาวนะคะ จากนั้นไปหั่นหมูสามชั้นกันค่ะ หมูสามชั้นหั่นพอดีคำนะคะ วันนี้จะใช้อยู่ที่สองขีดค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำแล้ว บีบน้ำออกนะคะ แล้วนำมาหั่นค่ะ เอาก้านเห็ดหอมออกด้วยนะคะ เพราะก้านเห็ดจะมีความแข็งและเหนียวค่ะ ตัดวุ้นเส้นให้พอดีไม่ยาวจนเกินไปค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะคะ ต่อไปเราไปปรุงในวุ้นเส้นกันก่อนเลยนะคะ น้ำมันหอยสองช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อน น้ำมันงาหนึ่งช้อน ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำสะอาดครึ่งแก้วค่ะ จากนั้นคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมไว้ครบหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงกระทะกันเลยค่ะ ใส่หมูสามชั้นลงไปก่อนเลยนะคะ จากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณครึ่งถ้วยค่ะ น้ำจะช่วยให้หมูมีความนุ่มขึ้นค่ะ จากนั้นผัดจนแห้งนะคะ พอหมูสามชั้นแห้งเขาจะบีบน้ำมันออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่กระเทียมจีน ขิงแก่ซอย พริกไทยกับรากผักชีที่โขลกไว้ค่ะ และเห็ดหอมลงไปผัดได้เลยนะคะ จะบอกว่าลืมใส่เห็ดหอมค่ะในขั้นตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ นำเห็ดหอมไปผัดแล้วใส่ที่หลังได้นะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นที่เราผสมไว้นะคะ เยอะแบบนี้เดี๋ยวก็จะแห้งไปเองนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วปิดฝาไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วใส่ขึ้นฉ่ายต้นหอมผักชีได้เลยค่ะ แล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ